สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ESport ปี สองพันสิบสี่ ครับ สวยทุกจุดเนียบทุกจุดครับ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษชุดแต่งรอบคันนะครับผมไมล์น้อย เจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเมตร พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหา Toyota Altis สวยๆ จบๆนะครับ คันนี้จบจริงครับ หล่อทุกจุด Toyota Altis นะครับขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะครับ ได้ไปพร้อมใช้งานยาวๆเลย เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับ เอามาเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมขับเดิมๆ แห้งๆ ไฟหน้าสวยๆ ปิ๊งๆ ครับ มีไฟ day-light ในตัวนะครับผม ถัดมาล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ถัดมาเปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ขนของได้จุใจแน่นอนนะครับ เปิดภายในให้ชมกันนะครับ ภายในดีไซน์สปอร์ตนะครับ เป็นภายในดำนะครับ เบาะหนังดำ ตัวเบาะไม่มีปริไม่มีขาดนะครับ สวยงามสุดๆ เบาะที่นั่งแถวสองเช่นกันครับ กว้างขวางนั่งสบาย มาที่ detail ภายในนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บานครับ ปุ่มล็อกประตู สี่ บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับผม พวงมาลัยหนังดีไซน์สปอร์ตพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันและ Paddle Shift มาดูเลขไมล์กันชัดๆนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเมตร วิทยุเดิมโรงงานนะครับผม Fm Am แผ่น ซี ดี ความบันเทิงครบครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับผมกดทีเย็นฉ่ำทั้งคัน ด้านล่างเป็นแป้นเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเข้าง่ายไม่หลงเกียร์ครับ พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถ Toyota Altis ตัวจบนะครับ รับรองคันนี้ถูกใจโดนใจแน่นอนครับ มาพร้อมกับราคาเล้าๆครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ ถูกใจรุ่นนี้หรือหารถทรงประมาณนี้อยู่นะครับ ได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังครับผมยังไงสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเลย สวัสดีครับ